สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Mazam TV Channel และวันนี้ผมจะมารีวิว PS-VITA ให้ฟังกันแบบสรุปคร่าวๆนะฮะ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โดยเจ้า PS-VITA ที่ผมถืออยู่ตอนนี้ก็คือ PS-VITA 1000 และในปัจจุบันนี้ได้ผลิตรุ่นใหม่ออกมาแล้ว คือ PS-VITA 2000 ซึ่งแตกต่างกันแค่ที่จอเท่านั้น นั้นโดยรวมเรามาดูกันที่ระบบภายนอกของตัวนี้กันเลย ซึ่งดูจากภายนอกก็ถือว่าดูดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เป็นพลาสติกอย่างดี PS-VITA นี้ก็มีระบบจอยที่เหมือนจอยอนาล็อกทั่วๆไปก็คือมี R กับ L สองข้างนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มกดทั่วๆไป น้ำหนักถือว่าทำมาได้ดีมากถ้าเทียบกับเวอร์ชัน PSP นะฮะ และได้เพิ่ม Analog ขึ้นมาอีกข้างนึงก็คือด้านนี้นั่นเอง แต่ข้อเสียของ Analog ก็คือไม่สามารถกดลงไปเหมือนในจอย PS3 ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นแฟนเกมแนว FPS คุณจะรู้ได้เลยว่ามันปุ่มวิ่งได้หายไปและปุ่ม melee ได้หายไปแล้ว แต่ว่าตัวเกมได้เพิ่มระบบทัชสกรีนขึ้นมา หน้าจอนั้นสามารถทัชสกรีนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง แต่โดยรวมแล้วข้างหลังไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะฮะ สำหรับบางคนที่ ไม่ค่อยถนัดในการจิ้มข้างหลังเขาก็จะปิดระบบนี้ไม่ใช้กันนะครับ และในเกมบางเกมก็ รองรับครับ แต่ว่ามันไม่ได้ support แบบดีนัก เพราะว่าผู้เล่นจะต้องมาระมัดระวังกับนิ้วที่มาโดนข้างหลังก็ บางเกมหลายๆคนก็ปิดไปเลยก็มีนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยสะดวกกันสักเท่าไหร่ โดยเจ้าเครื่องนี้มีกล้องทั้งข้างหน้าและข้างหลังครับ ตัวนี้เป็นกล้องหลัง กล้องหลังจะมีความละเอียดมากกว่าข้างหน้า แต่ถามว่าละเอียดมากไหมก็เอาเป็นว่าถ่ายให้ดูรู้เรื่องดีกว่า ไม่ได้ชัดแบบ HD จ๋าทั่วๆไปนะฮะ และด้านหน้ากล้องอยู่ตรงนี้นั่นเอง และในเรื่องของระบบเสียง ตัวเกมได้มีลำโพงทั้งสองข้างเลยนะครับ เรียกได้ว่าสามารถทำเสียงได้เป็นแบบสเตอริโอนั่นเอง เรามาดูกันในส่วนข้างล่างกันบ้างดีกว่านะครับ และตรงนี้ก็คือ ที่เอาไว้เสียบกับ USB นะครับ เพื่อชาร์จหรือว่าจะเชื่อมต่อข้อมูลผ่านคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเซฟเกมลงไปในคอม backup ไฟล์ คุณสามารถ backup ได้ใน PS3 PS4 แล้วก็ PC ด้วยนะครับ และด้านข้างนี้ก็คือ รู 3.5 รูหูฟังธรรมดานี่เอง แต่ว่าสามารถเสียบเข้ากับลำโพงทั่วไปก็ได้ หรือว่าหูฟังทั่วๆไปก็ได้ เรามาดูกันด้านบนบ้างดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นไงบ้าง โดยตรงนี้ก็คือปุ่มปรับเสียงทั่วไป มีลักษณะวาวๆ ซึ่งถือว่าดูดีมากเมื่อมองมันผ่าน และตัวนี้เป็นปุ่ม power นะครับ ก็คือตัวเปิดปิด และในช่องนี้ก็คือ ช่องของที่ใส่เมม Vita นั่นเอง มันไม่ใช่เมม มันคือเมมเกมครับ มันพูดง่ายคือมันคือตลับเกมนั่นแหละ ซึ่งมีขนาดจิ๋วจิ๋วเดียวเอง และในช่องนี้คือช่องที่เอาไว้เสียบอุปกรณ์เสริม ซึ่ง ปัจจุบันนี้ คาดว่าทาง Sony ได้ยกเลิกไปแล้วนะฮะในช่องนี้ พูดง่ายๆคือมันไม่มีประโยชน์เลยแหละ รุ่น 2000 ทำออกมาเขาก็ไม่ได้มีช่องนี้กันแล้ว โอเคครับ ต่อไปเรามาพูดถึงฟังก์ชันภายในของเจ้า PS-VITA กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค เมื่อเรากดปุ่มเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันอย่างนี้ครับ ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ก็คือจะเป็นเกม เป็นซอฟต์แวร์ที่เราได้ติดตั้งลงไปในระบบแล้วนั่นเอง ซึ่งระบบแอปพลิเคชันนี้ก็ให้ความสะดวกมากๆเลย ถ้าสมมุติเพื่อนๆเปิดแอปนึงไว้ ก็เหมือนอย่าง iOS ที่เราคุ้นๆกันนะฮะ ก็คือเมื่อเพื่อนๆกดปุ่ม Home เพื่อนๆสามารถเข้ามาในระบบลัดได้เลยว่าเราเปิดอะไรค้างไว้บ้าง มันเหมือนหน้าหนังสือครับที่เพื่อนๆสามารถเปิดไว้และถ้าเพื่อนๆต้องการจะปิดเพื่อนๆแค่รูดลง มันก็จะปิดเลยประมาณนี้นะครับ และแอปพลิเคชันเด็ดๆที่ใน Vita มีชนะคู่แข่งอื่นเลยก็คือเจ้า Party นั่นเอง โดยเจ้า Party นี้ก็เหมือนกับเมื่อคุณเปิดห้องเอาไว้แล้วก็เล่นเกมไปด้วย มันเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับพูดคุยออนไลน์กับเพื่อนๆ อารมณ์เหมือนเราเปิด Skype แล้วเราก็เล่นเกมคุยกับเพื่อนไปอะไรประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างสะดวกมากถ้าเราได้เล่นไปแล้วคุยอะไรไปกับเพื่อน และต่อไปก็คือ Friend Friend นี่จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเพื่อนของคุณทำ activity อะไรอยู่บ้าง เล่นเกมอยู่หรือเปล่า ออนไลน์อยู่ไหม เปิดเครื่องล่าสุดเมื่อไหร่ เพื่อนซื้อเกมอะไรมา App Store เพื่อนโหลดอะไรมาบ้าง อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้จะบอกว่าเพื่อนๆเราได้ซื้อเกมอะไรมา เล่นเกมอะไรอยู่ ปลดล็อกอะไรไปแล้วบ้าง อะไรประมาณนี้ครับ และก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการติดต่อสื่อสารได้เลย ก็คือเพื่อนเพื่อนของคุณสามารถส่ง message เข้ามาในนี้ก็ได้ หรือว่าคุณจะส่ง message ชวนเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ ก็สามารถผ่านเจ้าตัวนี้ได้เลย และระบบ trophy ก็เหมือนทั่วๆไปครับ เมื่อคุณเล่นเกมแล้วปลดล็อกอะไรก็จะอยู่ในเจ้าตัวนี้ และอันนี้คือ App Store ถือว่าสะดวกมากนะครับสำหรับ App Store ใน PS-VITA เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเกม โหลดหนัง อะไรอย่างนี้ ดาวน์โหลด demo มาลองเล่นจากตัวนี้ได้เลย และสามารถติดตามข่าวสารได้ว่าเกมออกเมื่อไหร่ยังไง ซึ่งที่ผมใช้อยู่อันนี้ก็จะเป็นโซนของ US นะครับผม โอเค แล้วใน PS-VITA ตอนนี้ได้มี YouTube เข้ามา มี Skype เข้ามา เพื่อเพิ่มความสะดวกในการติดต่อสื่อสาร ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกติดต่อสื่อสารได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เหมาะอะไรมากมายนะ เพราะว่าเราไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วย เราไม่สามารถ search YouTube เป็นภาษาไทยได้ เว็บไซต์เราไม่สามารถพิมพ์ไทยได้ ไม่สามารถอ่านไทยได้เลยทีเดียว ก็ถือว่ายังไม่ได้สะดวกอะไรมากมายนัก ถ้าจะทำอะไรพวกนั้นผมแนะนำว่าให้ไปทำใน PC ซะดีกว่า ในนี้ผมว่ามันเป็นเครื่องเล่นเกมอะนะ เราก็มาเล่นเกมกันอย่างเดียว ใน Setting ก็ปรับแต่งทั่วๆไปครับ ไม่มีอะไรมาก และส่วนพิเศษของฟังก์ชันลัดในนี้ก็คือ เมื่อผู้เล่นกดตัวปุ่มนี้ครับ ปุ่ม Home ของเขากับปุ่ม Start พร้อมๆกัน มันจะเป็นการถ่ายภาพนั่นเอง และถ้าสมมุติว่าเครื่องผู้เล่นค้างเปิดไม่ติดแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถกดปุ่ม power เอาไว้ค้างเอาไว้ประมาณ 10 นาที 20 นาทีนานอยู่พอสมควรนะครับ มันจะเป็นการรีบูตเครื่อง อันนี้หลายๆคนก็เพิ่งรู้หรือหลายๆคนก็อาจจะรู้มาแล้ว ผมก็บอกไว้แล้วกันนะครับผม และในส่วนถัดไปก็คงจะเป็นปุ่ม Home ปุ่ม Home ของเราถ้าผู้เล่นกดค้างไว้นานๆ จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเมนูลัดนั่นเองก็คือสามารถเปิด Wi-Fi เปิด Bluetooth Airplane Mode สามารถปรับหน้าจอความละเอียดของแสงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ Music สามารถเปิดเล่นเพลงอะไรได้เลย แล้วก็มีปิดเสียงเปิดเสียงไมค์ในปาร์ตี้อะไรประมาณนี้ครับ และในส่วนของระบบของเกมเมื่อผู้เล่นได้เสียบ Memory Card เข้าไปแล้ว ตัวเกมก็จะได้ถูกบันทึกอยู่ในนี้ไปเลย ก็เรียกง่ายว่ามันเหมือนเป็นโปรไฟล์ ผู้เล่นก็แค่เปลี่ยนเมม หรือว่าเกมที่ผู้เล่นดาวน์โหลดมาก็จะเป็นแอปพลิเคชันขึ้นในนี้
และสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจซื้อ PS-VITA อยู่ และกำลังตัดสินใจที่จะซื้อเครื่องเกมสักเครื่องมาเล่น โดยเปรียบเทียบเอาว่า PSP PS3 PS4 ว่าควรจะซื้อเครื่องไหนผมขอแนะนำให้คุณตัดสินใจว่า ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องเล่นเกมที่สามารถพกพาไปเล่นที่ไหนก็ได้ และมีกราฟิกสวย เครื่อง PS Vita สามารถตอบโจทย์คุณได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่กับที่ผมแนะนำให้คุณเลือกซื้อ PS3 หรือ PS4 จะดีกว่า เพราะว่า PS Vita ได้มีข้อจำกัดทางการเล่นอยู่ค่อนข้างสูงพอสมควร เอาละครับ แต่ถึงยังไงเครื่องเล่น PS Vita ก็เป็นเครื่องเล่นที่ผมพกติดตัวมากที่สุด และเป็นเครื่องเล่นที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย และสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ